21 มิถุนาผมร้องลาอีกหน21 มิถุนาผมร้องลาอีกหน คราวนี้มาสองคนกับทศพล ฮี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพาน
พ่ อหยุดก่อน
อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลถ้ายาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากถ้ายาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
รุ่นนี้ยังมีอ๋อเหรออีก พ่อเนี่ย ไม่ได้โม โอ้อวดขอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชาย
ยามลูกโดนรังแก พ่อแม่ ดูแล ห่วงใย แต่เล็กจนโต โอ้ แม่มีแต่ให้ แม่ เฝ้าคอยห่วงใย จะ มีใคร นึกถึง
รางเรานั้น
พระคุณ
ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันละมีไอ้นี่ไอ้นั่น
เดี๋ยว
เหมือนกันทั่วไป
พ่อ อะไรอีกเนี่ย
อะไรอีกแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยพ่อมันกำกวมนะเนี่ย
อ้าวพลาดอีกแล้วเหรอ
ร้องให้ชัดๆจะๆไปเลยเดี๋ยวเขางงกัน
อ๋อเหรอ ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันมีแขนขานั้นเหมือนชายชะกันทั่วไป
อ๋ อเหรอ <laughs> นึกว่าอะไร เป็นบุญหนุนนำสูงล้ำเลอเลิศพ่อแม่ประเสริฐเราควรเถิดทูลไว้ กว่าจะ20 ปีจนเรานี้เติบใหญ่แม่เลี้ยงเรามาได้ควรบวชให้แทนคุณ
ทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณ ยาย ท่านก็หวังตั้งใจ ที่จะได้ผลบุญ พี่ปานา นายจริงใจเกื้อหนุน ท่านก็มีพระคุณที่ค้ำจุนเจือจานบวชกันปีนี้โชคดีทั้งหมดหรือจะหาไวยพจน์ไปแหล่สดทำควัน
หรือจะหาอีกคนละทศพลหิมพานต์ก็เป็นหมอทำขวัญสอนกันนานมา
โชคดีมีโชคทุกโศกอย่ามีได้บวชลูกคราวนี้ขอให้มีคุณค่า
ลูกไทยล้านไทยตั้งใจบรรพชาบวชสัก1 พรรษา ทดแทนค่าน้ำนม
อีกรอบดังๆนะจ๊ะ มาเลยไม่เสียเวลาแล้วจ้าไปต่อแล้ว
รำเลยรำเลย
แฟนนาคอยู่ไหนแฟนนาคอยู่ไหน
อยู่ไหนกันนะแฟนนา
เฮ้เฮ้เฮ้
ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา
ซาซาซา
ให้การไป หวังใจเธอหน้าไม่มีแก้วตามางานบวชปวดหัวใจ
อยู่ไหนกันนอแฟนนา
ยังหาไม่เจอเลย
ค ที่รักหรือไปกันนาคบ้านไหน เขาเลี้ยงดี เขามีฟอร์มใหญ่ ลืมนาคบ้านไหนปล่อยให้เงาเฝ้างาน
หรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งตังพอจะห่อของขวัญ ความตาว่าจะมาแต่ว่าอยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้า
จริงนะอยู่ไหนกันนอแฟนนาคที่รักที่ยังไม่อยากโชว์ตัว
สวย
หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแต่งแย่งตัวไว้อยู่ที่ครัวริมทาง
เฮ้ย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  รำสวยซะเหลือเกินแม่เอ้ย
หุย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 ซัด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 
หรือว่าวันเวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุกตังแบงค์พันไม่ออกของขวัญ ขวัญตาว่าจะมาแต่วันอยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าหัว
อยู่ไหนกันน้องแฟนนา ที่รักเมียไม่อยากโตตัวหรือว่ามีเศรษฐีมามัว
ดีใจนะฮะเพราะว่าเราได้ยินดนตรีมาเมินแล้วฮะนะครับแต่ผมก็บอกว่าวันนี้ก็ต้องชื่นชมแล้วก็จริงๆมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะฮะเพราะว่าด้วยมาตรการนะครับโควิดโดยอย่างโดยนะครับก็ถือว่าทำวันนี้ก็ถือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับมีความตั้งใจที่จะ ให้แขกท่านผู้มีเกียรติมีความสุขมีความสนุกนะครับในการฉลองนาคนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ถือว่าเราพวกเรานะฮะมาทำบุญร่วมกันนะครับในการอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคนะครับในการบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะครับต้องนำเรียนว่า พ่อเมย์หรือแม่ระเบียบตัวผมเองนั้นก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยนะครับและก็ปรึกษาหารือเหมือนญาติมิตรมีทั้งพี่เบิร์ตนะครับพี่เมียอย่างกับปรึกษาผมมาโดยตลอดก็ดูแลตลาดร้านโบใบไม้มีอย่างกับปรึกษาหารือตลอดนะครับผมนะครับเป็นนายกที่อยากจะสนับสนุนกิจการกิจกรรมนะฮะในตำบลกลางดงของเราเนี่ยนะครับเพื่อผ่อนคลายนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่กับโควิดเนี่ยนะครับมา2 ปีแล้วนะครับผมเป็นคนที่พยายามผลักดันเรื่องตลาดเรื่องอะไรอย่างต่างๆกิจกรรมที่กลับมาสู่เหมือนเดิมเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจของตำบลกลางดงเฮาซึ่งวันนี้เนี่ย เดินเข้างานมากับโอ้โหนะ ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าด้วยตัวนายกเองกับบอกค่อยได้ขึ้นเวทีนะครับเพราะว่าผมมีงานนะครับในเรื่องของงานบุญงานอย่างเลยวันนี้ก็ชื่นชมวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องความใจกว้างนะครับของครอบครัวพ่อเมย์แม่ระเบียบนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีความเป็นใจกว้างและก็มีน้ำใจนะครับที่จะช่วยเหลือและที่สำคัญนะฮะก็ช่วยดูแล นะครับกิจการนะครับซึ่งเป็นตลาดที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของเทศบาลตำบลกลางดงนะครับตลอดระยะเวลามานายกกับบอกค่อยนะฮะอยากจะให้กิจกรรมเดินต่อไปเรื่อยๆวันนี้ก็ถือว่าพ่อนาค นะนายกกระถามบอกว่าอย่างบอกไปบวชในช่วงยุคชาติ
ที่มาในงานวันนี้นะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้งานวันนี้ได้เกิดขึ้นเนาะ ขออนุญาตพูดเหนือเนาะ ผมจะพูดอย่างที่มันนักกว่านี้มันที่สุดของที่สุดแล้วนะคือวันนี้ที่จัดงานวันนี้ได้นะคะ ก็อย่างหนึ่งคือมีนายก มุ้ย ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นเนาะ นายกมุ้ยของเรามีการผลักดันขึ้นมาว่า เคยไปปรึกษาขึ้นมาจะน่าจะไปเดี๋ยวนี้โควิดอย่างมากนะเราเปิดงานน้อยๆกับอรบนะ เพิ่นก็ว่าเอ๊ะน่าจะได้นะก็เลยเอาห้อง ก็ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรอย่างก็ขออภัยใน ณ ที่นี้เนาะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับโอ้โห
บอกให้รู้แม่คนละโมแมวหนูไม่คิดกลัวแมวแล้วจะไม่คิดกลัวใคร จะได้มาตัวมาจิตใจ เดี๋ยวนี้หอมแก้มเอาแล้วจะว่าเดี๋ยวนี้แกยอมแล้วจะว่ายังไงสาวหน้ามนมองและทนไม่ไหวอย่ามาฝากใจเดี๋ยวก็ให้เสียง
เปิดเพลงของใจ ไว้ทวินทองจ้า น้ำตาไหลพัก น้ำตาไหลพัก เมื่อเท่านั้นเมื่อเกิดมา มันเดือดกันเพื่อ มาทำนี่มองมันหันของคืนลูกกาเสือทหารจนพัฒนาแต่คนตัวเองวันหันเก่งใจมุน อาเสือของใจตัวเอง บอกความใจตามที่ไปกับยอมฝากความหวังรักน้องก็คอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนออกรอ ที่ตรงนั้นของเขาที่ตรงนั้นของเขาถ้าใครนั่นก็บอกว่าเราเป็นมันไม่ง่ายและแต่อายพอเราพอกินจะได้เอาไว้เพื่อนคนจะนั่งมันคือต้นที่น้องขอเราเองไว้แค่ ร้องไห้แค่ คนที่มาด้วยสักทีน้ำตาไหล เป็นหัวเลือดน้องอ่อนๆอกพันละที คนมาเป็นพระเอก พอดอกว้าว ขอจับข้างหลังหน่อยค่ะ เธอคนเล่นคนนี้ ถึงจะลืมใครก็มาต้องหน่อยเรื่องความใจตามที่ไปยังรอว่าความรักที่ชอบก็ละครที่จะปล่อยให้น้องนอน ดึงตรงนั่งมันเอาไว้ดึงตรงนั่งมันเอาไว้ถ้าใครนั่งก็บอกเฮ้ยนั่งเอาเอาเฮ้ยนั่งได้ของเราเฮ้ยใจยาวบางไว้เพื่อนเฮ้ยต้นมันคือตัวเองนะเราเฮ้ยอะไรแค่คนเอาจอแฟนเอาเฮ้ยมาด้วยสัจจะน้ำอะไรให้ก้อนเต็มหัวละที่น้อยแกอ่อนๆอกข้างหน้าหัว ก้อนมา พระดอกเจ้า โอ้โห เดี๋ยวจะพาดำน้ำ น้ำมาหล่นบนเขื่อนลำปาง ขอเสียงมันทะเลนะจ๊ะ เขื่อนลำปางนี่เลยนะพ่อแม่น้องนะ เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำอย่างว่าแต่มันแม่ ประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยเล่า เขื่อนลำปางเมื่อว่า
อีกรอบอีกรอบดังๆนะจ๊ะ มาเลยไม่เสียเวลาแล้วจ้าไปต่อแล้วเฮ้ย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  รำเลยรำเลย
แฟนนาคอยู่ไหนแฟนนาคอยู่ไหน
อยู่ไหนกันนะแฟนนา
เฮ้เฮ้เฮ้
ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา
ซะซะซะ
ให้การไป หวังใจเธอหน้าไม่มีแก้วตามางานบวชปวดหัวใจ
อยู่ไหนกันนอแฟนนา
ยังหาไม่เจอเลย
ที่รักหรือไปกันนาคบ้านไหน เขาเลี้ยงดี เขามีฟอร์มใหญ่ หรือนาคบ้านไหนปล่อยให้เขาเฝ้างาน
หรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องต้องตัง